เกียวชอบเหรอครับ เกียวชอบเหรอลูก เกียวชอบเหรอครับ จ๊ะเอ๊ะ จ๊ะเอ๊ะ เกียวหล่อไหม ถามที่ FC ครับ FC ครับ
หล่อ
เกียวหล่อไหมครับ
หล่อ
ไม่หล่อเลยเหรอ โอ๊ย อีลุงไปไหนนะอีลุงนะ ลุงไปไหน
ดูไปกลับบ้าน
กลับบ้านไปทำอะไร
เอาไปที่ซับสี
ไปทำโรงฉีครับ
โรงสีครับ
อุ้ย ใส่ให้ป่ะ โอเค พี่เสร็จแล้วไปล้างตูดให้พี่ก่อนบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
ติดตามร่องกูใช่ป่ะ
เป็นดูก่อนขึ้นเวทีนะคะ ก่อนขึ้นเวที
มีงานหน่อยงานไหนแต่ได้พบบอก
ซับหน้าแล้วหนึ่งนะจ๊ะ
วงหน่อยเดี๋ยว ST แดงสิมาหาพี่น้อง แม่
น่ารักนะคะ
งานเพลงใช่ไหมแต่คุณตาสาธุค่ะ
หนึ่งผลงานเพลงซึ่งผลงานเพลงนะครับคุณน้องโรวีครับ
ตอนนี้บอสซับหน้าให้เลยนะคะ
เอางานเลยครับ เทพก็ดี จากหลวงพ่อวัดป่า
ใส่สมคุณ
ผู้นำทีมงานเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแพรวพราวแสงทองพร้อมด้วยคุณซันวงศ์สันทองมีงานหน่อยงานไหนแต่ได้พบบอก
เป็นดูก่อนขึ้นเวทีนะคะ ก่อนขึ้นเวที ซับหน้าแล้วหนึ่งนะจ๊ะ
วงหน่อยเดี๋ยว ST แดงสิมาหาพี่น้อง
น่ารักนะคะ
งานเพลงใช่ไหมแต่คุณตาสาธุค่ะ
หนึ่งผลงานเพลงซึ่งผลงานเพลงนะครับคุณน้องโรวีครับ
ตอนนี้บอสซับหน้าให้เลยนะคะ
เอางานเลยครับ เทพก็ดี จากหลวงพ่อวัดป่า
ใส่สมคุณ
ผู้นำทีมงานเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแพรวพราวแสงทองพร้อมด้วยคุณซันวงศ์สันทอง
อยากให้อายมาซอย
อย่าพี่น้องใครนะใส่น้อง One, two, five, five, six, five.
สวัสดีพี่น้องภาคอีสาน พบรักงานแข่งเรือค่ะ น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พาน้องให้บ่ไกลกันจากกัน งานแข่งเรือปะน้องหอย งานแข่งเรือปะน้องหอยนั่งเชียร์อยู่บนฝั่งไปที่ไปอายจักตา แข่งเรือลำชีมนได้นั่งมองปีกายชกชมลำ มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาคนสนตาไม่กล้าจะไป เป็นกำลังใจให้ขอให้พี่ได้รักวันที่มัน ชายแพ้ตลกแย่แย่เชื่อกัน อยากสบตาไม่ไกลเขามองไปเพลินอยากสบตาไม่ไกลเขามองไปเพลินดูกันเป็นหนึ่งดูนานๆค่อยเว้ากัน พี่น้องคนกันคน เมื่อแข่งเรือนั่งอยู่อดกลั้น นั่งอดกันมันเก่งและให้ยานเลยเสียเกินกับน้องบักโบพอฝากพี่ใจอย่าเชื่อจนหดอ่อนไปนั่งที่พายอย่าแพ้ อย่าแพ้เด้อน้องที่พายอย่าแพ้ ไอ้อย่าเพลินย้ำเรือจะเข้าแข่งขัน ไอ้อย่าเพลินย้ำเรือจะเข้าแข่งขันทุ่มแรงกัดฟันทุกคนต้องเอาภูมิใจ ขอบคุณมาจากบ้านน้องเตยด้วยนะคะ กัดใจกัดฟันกัดแค้วกัดใจกัดฟันกัดแค้วอยากกัดอะไรอย่าเพวันเด็กเขากันเนี่ย ทำข้าให้อยากกัดให้ใจจะไม่เป็นเรื่องของเพศสอบสีเป็นเรื่องของเดินหักให้สอบเป็นเรื่องของเดิน แห่งเดินละกู ขอบคุณค่ะ
เจ้ากันต่อเป็นกระรอกก่อนล่ำค่ะคุณแม่รังสิวัน
พี่น้องนาเวทีครับผมน้องชีอย่าร้องไห้ครับ
มาเด้อพี่น้องมวนละเด้อมวนละเด้อ
มองเห็นน้องชีที่เคยมีความงามคือทอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ เขาทำขอพ่อกอดรักเพียงไม่เจอหัวใจพังเพอ เจอพี่อยู่แล้วที่มา มาวันนี้พี่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปลาเทียบไปน้ำชี หัวใจลอยลองจะย้อนขึ้นคงไม่มีดังลำน้ำชี
มาเราเห็นมันเรา จำต้องบอกผ่าวันอีกะเสียผมเป็นลาวบักกันยาวของฟันบอกเราหาแน่แน่นอนผู้ใดสอนอ่อนให้มันเอียงคือคนเอียงนั่งเรือกับอายเมื่อคนไทยเสียแต่ยังป่วยต้องให้ทุกหน่วยละเสียอายุบึงนึกไม่ถึงว่าจะเป็นไปได้ชอบสลายแค่เจอดักลาวประทันเสียสาวก็ดีแล้ว ก็ดีแล้วเออ ละนะ
เกี่ยวเขาจอรอแป้ง ศิลปินน้องไม้ฝากพี่ฝากน้องให้การสนับสนุนน้ำแน่กันแล้วกันคุณบัวสวรรค์แสงทอง
ความรักเราคงมาตอนลมหนาวเป็นข้าวมอสุมเมืองสีทอง อายเคยให้สัญญาสิมาเยี่ยมน้องก่อนกันสิขอลองคอยจอมอง ไอ้มาคงแค่มีแฟนสุด ถ้าหากน้องมีผู้เคียงข้างแต่น้องก็ยืนเดียวได้ห่างกายแค่ขอฟัง
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ เดินทางนะครับผม กลับยโสธรแล้วนะคะตอนนี้มาเล่นอยู่ที่อำเภอเสิงสางนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับผม บรรยากาศหลังเลิกงานเนาะ ทีมงานเขาก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บของครบหมดแล้วนะครับพร้อมเดินทางกันต่อนะครับผมเจอกันที่งานขึ้นบ้านใหม่พ่อโอ๊ตแม่เยานะครับทุกคน จังไหนฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานแพรวพราวแสงทองในเด้อ บ๊ายบายครับ ทีมงานนักดนตรีเต้าแก้มเต้าแก้มเต้าแก้มขึ้นรถนักดนตรีบ่ ครับ โอ้ใครไปหอมใครหอมแก้มมา
ไม่อยู่อีก
อ๋อไม่อยู่ โอเคครับทุกคน